ผีอีแก่บิดกีที่โรงพยาบาลให้มันรู้ซะบ้างว่าของเก่าของแก่เนี่ยก็ยังเก่าอยู่ข้อเข่าไม่เสื่อมแน่นอนบิดกีได้สบายๆแล้วแกคือรายต่อไปโดนคำสาปผีบิดกีแน่แนะนำหนังกีกับ Goove Review เป็นเวลาตีหนึ่งอีกแล้วเว้ยทำไมแม่งต้องออกมาตอนตีหนึ่งทุกทีวะผู้ป่วยสาวคนหนึ่งกำลังถูกผีอีแก่บิดกีมายืนจ้องแล้วก็ยิ้มให้เธอด้วยใบหน้าเนี่ยจริงใจเวอร์และอยากชวนไปบิดกีด้วยกันพอเธอเนี่ยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็หันไปแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนอนต่อละกันแต่ก็แวบไปเห็นอะไรที่กระจกมูลี่ก็ทำการเปิดเองเผยให้เห็นร่างของผีอีแก่บิดกีมายืนมองทักทายและให้กำลังใจผู้ป่วยอยู่เธอก็โบกมือทักทายจากนั้นก็มีข้อความเด้งขึ้นมาว่า Hi Hi คุณเป็นใครคะพอหันไปอีกทีมูลี่ก็ปิดพอหันไปที่ประตูก็พบกับผีอีแก่บิดกีมายืนยิ้มอยู่เธอก็มองด้วยสายตาแบบมาเอาแหละมองตั้งแต่บนลงล่างโอ้โหตีนดำมากทำไมไม่ใส่รองเท้าฮัลโหล ทักทายฉันเหรอคนที่ใส่ชุดเดรสสีเหลืองพอเธอหันไปมันก็
เฮ้เลย
ใส่เธอจนเธอตกใจแล้วก็ไล่มันไปแล้วก็กดปุ่มเรียกพยาบาลพยาบาลก็ถามเธอว่าเฮ้ยทุกอย่างโอเคไหมมีอีแก่ในชุดเดรสสีเหลืองมันอยู่ในห้องกูมันตีนดำมากเหม็นด้วยไม่ยอมล้างไม่มีใครอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละค่ะคุณแค่กำลังฝันร้ายนะสิ่งนี้จะช่วยให้คุณหลับได้นะโอเคแล้วก็ฉีดยานอนหลับเข้าไปไม่มันไม่ใช่ฝันร้ายอะผีบิดกีมีจริงอะเดี๋ยวหมอจะกลับมาใหม่นะพอหมอเดินออกไปผีบิดกีแม่งก็ลอยเข้ามานี่มึงต้องการอะไรอ่ะมึงไงอีดอกมามึงยังออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมกูรู้ว่ามึงอยากออกไปแรดและเดี๋ยวกูจะพามึงไปให้ถึงฝั่งฝันเองจากนั้นนางก็บิดกีใหญ่เลยให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูต้องให้สอนว่าตัวแม่เขาทำกันยังไงไม่ไสหัวออกไปจากห้องกูพอเธอหันกลับไปมันก็หายไปแล้วแต่เธอก็รู้สึกแปลกๆได้กลิ่นแก่ลอยมาบวกกับกลิ่นตีนที่มันอบอวนคละคลุ้งไปทั่วห้องเธอเลยหันไปมองด้านข้างผีอีแก่บิดกีก็เตรียมจู่โจมตาเปลี่ยนเป็นสีแดงและพุ่งเข้ามาเวลาผ่านไปพยาบาลก็เดินกลับมาแล้วพบว่าคนไข้ได้หายตัวไปพร้อมกับทิ้งชุดเอาไว้บนเตียงฮัลโหลจากนั้นก็มีมือโผล่ออกมาจากหลังประตูพอพยาบาลหันกลับไปก็พบว่าคนไข้สาวได้กลายเป็นผีสาวยิ้มสวยบิดกีเฝ้าโรงพยาบาลแล้วมันเกินเยียวยาแล้วเกินควบคุมแล้วอีดอก คุณอยากให้ผีบิดกีไปบิดที่ไหนต่ออย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะและใครที่ไม่อยากโดนคำสาปบิดกีก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาป